ตกแต่งห้องรับแขกเก่าให้สวยขึ้นง่ายๆในงบประหยัดด้วยการเปลี่ยน 9 อย่างนี้สวัสดีครับวิทยาช่องช่างเถอะbyพี่ปี้นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเวลาเราอยู่บ้านมานานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องคอนโดต่างๆครับแน่นอนครับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆครับที่เราใช้มันก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าอาจจะมีการตกรุ่นนะครับทำให้ดูไม่ทันสมัยไป ซึ่งแน่นอนครับเวลาถ้าเราจะทำนะครับถ้าเราต้องการจะ renovate อะไรใหญ่ๆเยอะมันก็จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆคนก็ไม่อยากจะลงไปแตะอะไรมันมากนะครับเพราะปัจจุบันที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ในคลิปนี้นะครับวิจะมาแนะนำให้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ renovate บ้านแบบประหยัดนะครับเราสามารถจะทำอะไรง่ายๆได้บ้างนะครับที่มันไม่ต้องใช้เงินเยอะครับมี 9 อย่างตามนี้ครับมีอะไรบ้างมาดูกัน อันดับแรกเลยก็คือผ้าม่านนะครับบ้านเราเป็นประเทศที่มีแดดแรงทั้งปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับแต่ว่าในบ้านในมุมเราเองครับเราก็ต้องการให้มันมีหน้าต่างระบายอากาศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผ้าม่านครับก็จะเป็นหนึ่งในต้องบอกว่าในเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านชิ้นสำคัญที่ทุกบ้านต้องมีนะครับแต่โดยปกติแล้วครับเวลาเราทำผ้าม่านครับเราก็จะทำกันตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับสร้างบ้านไปเสร็จปั๊บเราก็จะทำนะครับติดแล้วก็จบเรียบร้อยเลยอาจจะไม่เคยไปดูด้วยซ้ำไปครับว่ามันอาจจะซีดไปแล้วนะครับโทรมไปแล้วหรือว่ามันอาจจะล้าสมัยไปหรือยังครับเพราะฉะนั้นครับอันดับแรกเลยครับที่จะบอกว่าสำหรับตัวห้องรับแขกเองนะครับการเปลี่ยนผ้าม่านนะครับมันจะทำให้ mood และโทนของห้องครับเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากครับและจริงๆแล้วครับเดี๋ยวนี้ผ้าม่านเองก็ไม่ได้แพงนะครับเราสามารถจะหาซื้อได้ตามพวก modern trade ต่างๆนะครับหรือว่า superstore ทั่วๆไปครับและจริงๆแล้วการเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถจะทำได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นครับผ้าม่านเนี่ยเป็นสิ่งแรกครับที่แนะนำให้ไปดูไปเปลี่ยนครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ห้องใหม่และสำหรับ trick ง่ายๆนะครับในการเลือกผ้าม่านนะครับวิแนะนำว่าถ้าอยากจะให้ห้องครับมันดูหรูนะครับมันดูสวยงามครับพยายามใช้ผ้าม่านให้เต็มผนังนะครับหมายความว่าให้เต็มจดตั้งแต่ เพดานนะครับจดพื้นเลยนะครับอย่าไปทิ้งช่องว่างไว้ครับแค่นี้ครับก็จะทำให้ตัวห้องเนี่ยดูหรูหราสวยงามขึ้นแล้วและถัดมาก็นี่เลยครับ2เลยก็คือตัวปลอกหมอนอิงครับต้องบอกว่าตัวหมอนอิงครับก็เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่เราก็จะมีกันอยู่แล้วในบ้านใช่ไหมครับวางอยู่บนโซฟาทั่วๆไปครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับตัวปลอกหมอนเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะใช้มานานมากแล้วนะครับมันอาจจะโทรมมันอาจจะเก่าหรือว่ามันอาจจะตัวปลอกหมอน 3-4 ชิ้นที่เรามีครับตัวแบบตัวสีตัวลายมันอาจจะไม่เหมือนกันไปแล้วครับซึ่งจริงๆแล้วครับปลอกหมอนนี่ราคามันถูกมากๆนะครับลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัววันนี้ปลอกหมอนที่เราใช้อยู่มันดูไม่สวยงามไม่เรียบร้อยนะครับก็อาจจะไปหาซื้อมานะครับปลอกหมอนตอนนี้อันนึงมูลค่าอาจจะไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยบาทครับแต่เชื่อได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอามาเปลี่ยนนะครับให้มันเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับหรือว่า mood and tone ที่มันทันสมัยหรือว่า mood and tone ที่มันสวยงามมากกว่าก็จะทำให้ตัวห้องรับแขกเราเองเนี่ยสวยงามขึ้นมาเยอะมากแล้วครับและก็3นะครับอีกหนึ่งในของตกแต่งบ้านที่มีพื้นที่นะครับอยู่ในห้องเยอะมากครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ mood and tone ของห้องเปลี่ยนไปอย่างเยอะเลยเนี่ยก็คือตัวพรมปูพื้นครับเหมือนกันนะครับในส่วนของของตกแต่งบ้านพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวผ้าม่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหมอนอิงเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวพรมเองครับปกติเวลาเราซื้อมาในครั้งแรกทำไปแล้วเราอาจจะใช้กันจนลืมไปเลยนะครับอาจจะมีการแค่เอาไปซักแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับพวกอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเนี่ยครับมันมีพื้นที่เยอะมากในบริเวณห้องครับอย่างที่บอกว่าอย่างตัวพรมปูพื้นก็เช่นเดียวกันครับแค่เราเปลี่ยนพรมปูพื้นนะครับอาจจะเปลี่ยน mood and tone นะครับเปลี่ยนสีนะครับหรือว่า เปลี่ยนลักษณะของ texture หรือว่าเปลี่ยนลายครับเราก็จะได้ mood and tone ของห้องใหม่นะครับอาจจะได้ feeling ของการได้ห้องรับแขกใหม่ไปเลยก็ได้ 4 ก็คือไฟนะครับคงต้องยอมรับนะครับว่าไฟส่องแสงสว่างที่ใช้ในห้องครับมันมีผลกับ mood and tone ของห้องเป็นอย่างมากนะครับลองไปดูนะครับว่าปัจจุบันนี้ไฟที่เราใช้อยู่ครับ mood and tone มันเป็นยังไงครับมันขาวไปไหมนะครับมันโพลนไปไหมนะครับหรือว่ามันเหลืองไปหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เองเนี่ยมันก็จะมีหลอดไฟที่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่มันสามารถจะปรับแสงนะครับปรับสีได้ครับหมายความโอเคก็ปรับสีมีให้เลือกได้เยอะแยะนะครับหรือว่าอาจจะปรับความเข้มความสว่างได้ครับโดยใช้แอปนะครับแล้วก็หลอดนึงเนี่ยตอนนี้ก็ไม่กี่ร้อยบาทครับเหมือนกันครับทำนองเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราเบื่อ mood and tone ในห้องนะครับการปรับเปลี่ยนหลอดไฟครับที่จะทำให้ตัวแสงแล้วก็สีในห้องเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมี feeling ของห้องที่ใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน ข้อ5นะครับคือพวก fitting นะครับพวกลูกบิดมือจับต่างๆครับเหมือนกันครับเวลาเราสร้างบ้านมานานๆแล้วนะครับสมัยก่อนตัวลูกบิดมือจับเองครับมันก็อาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปเดินดูตามพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆครับเราก็จะเห็นว่าสมัยนี้ครับตัวลูกบิดมือจับเองครับเดี๋ยวนี้มันสวยขึ้นเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ของพวกนี้มันก็ไม่ได้แพงมากครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเบื่อๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกบิดเองลูกบิดอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก doorknob นะครับพวกมือจับตู้นะครับพวกนี้เราสามารถจะเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ชิ้นหนึ่งเนี่ยมูลค่าก็ไม่กี่ตังค์นะครับไม่กี่บาทเองสำหรับใครเองที่รู้สึกว่าเรารู้สึกเริ่มจะเบื่อๆนะครับตัวห้องรับแขกเราครับก็ลองไปเดินช้อปปิ้งดูก็ได้นะครับบางทีแล้วแค่การเปลี่ยนตัวมือจับลูกบิดพวกนี้ครับก็เราก็จะได้ feeling ใหม่ของห้องไปแล้วครับ6ก็คือเปลี่ยนภาชนะที่เราใช้เก็บของต่างๆครับในห้องรับแขกนะครับถ้าเรานึกภาพครับว่าเวลาปกติแล้วครับเวลาในห้องรับแขกเองเราก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆใช่ไหมครับซึ่งโอเคอาจจะมีทั้งพวกทีวีนะครับอาจจะมีพวกรีโมทแอร์อะไรต่างๆครับบางทีครับเวลาช่วงแรกที่เราทำบ้านมาซื้อบ้านมาครับเราก็อาจจะมีการซื้อกล่องไว้เตรียมไว้ใช่ไหมครับเพื่อจะวางพวกอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มั่นใจได้เลยครับว่าวันนี้ครับไอตัวที่ทางต่างๆที่เราเตรียมไว้ป่านนี้มันคงแน่นมันคงรกไปหมดแล้วครับเพราะว่าเวลาเรายิ่งอยู่ใช่ไหมครับของที่เราเก็บอยู่ในบ้านมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าพวกตัวภาชนะต่างๆเหล่านี้ครับมันเหมาะสมกับของที่เรามีหรือเปล่าเพราะบางทีแล้วครับไอความที่ดูไม่สวยงามความที่ดูไม่เรียบร้อยของห้องเราหรือว่าของบ้านเราเองเนี่ยมันอาจจะแค่เป็นว่าตัวบ้านเราเนี่ยรกก็ได้เพราะฉะนั้นลองหาที่จัดที่เก็บใหม่ให้เรียบร้อยครับ7นะครับก็คือการเปลี่ยนสีโซฟานะครับอันนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงครับแต่หลายคนจะบอกเฮ้ยไหนจะบอกว่ามันถูกนะครับต้องบอกว่าคำว่าเปลี่ยนสีโซฟาจริงๆมันไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับจริงๆแล้วครับโซฟาเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับต้องยอมรับนะครับว่ามันโทรมนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเทียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าเองก็ตามครับอย่างเช่นนี่ครับอย่างโซฟาชุดนี้เองเนี่ยวิชัยมาประมาณสัก 7-8 ปีนะครับหนังก็จะเริ่มโทรมนะครับหนังมันก็จะเริ่มแตกครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราทำยังไงได้บ้างครับโอเคแน่นอนครับอันดับแรกเลยเราก็อาจจะเอาไปให้เขาหุ้มใหม่นะครับก็โอเคไปหาพวกร้านนะครับที่เขารับเปลี่ยนนะครับรับหุ้มโซฟาใหม่หรือว่าอีกวิธีนึงครับเดี๋ยวนี้ครับมันก็จะมีเป็นพวกลักษณะเป็นผ้าที่ใช้หุ้มโซฟาใช่ไหมครับหมายถึงว่าเป็นโซฟาเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผ้าผืนใหญ่ๆนะครับที่เขามีการจับมุมจับเหลี่ยมต่างๆมาให้เรียบร้อยเลยครับเราก็สามารถจะซื้อนะครับแล้วก็มาสวมบนโซฟาเดิมได้เลยครับนอกจากมันจะปิดความโทรม ของโซฟาเดิมเราครับพวกรอยแตกพวกรอยที่มันมีสกปรกต่างๆแล้วครับก็อาจจะได้ mood and tone อาจจะได้ feeling ของห้องใหม่ด้วยเหมือนกันแล้วก็แปลนะครับอันนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนสีผนังครับซึ่งจริงแล้วการเปลี่ยนสีผนังจริงมันก็ไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้นนะครับจริงแล้วเนี่ยเราสามารถจะทำโดยการอาจจะเป็นการติดวอลเปเปอร์นะครับหรือถ้าของเดิมเป็นสีนะครับก็โอเคก็อาจจะทาสีใหม่นะครับแต่ว่าถ้าทาสีเองอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวอลเปเปอร์เองครับเราสามารถจะไปหาช่างนะครับไปเรียกช่างมาติดได้ครับตอนนี้ตารางเมตรหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทครับหรือว่าถ้าเกิดว่างบประมาณเป็นปัญหานะครับจริงแล้วบางทีครับในการติดวอลเปเปอร์หรือว่าการตกแต่งบ้านตกแต่งห้องเองครับเราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกผนังก็ได้นะครับเราอาจจะเลือกตกแต่งผนังใดผนังหนึ่งครับให้มันเป็นผนัง main ครับเพื่อจะดึงสายตาคนครับแค่นี้ครับก็จะได้ห้องที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วและก็9นะข้อสุดท้ายครับต้องบอกว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเปลี่ยนนิสัยครับหนึ่งในปัญหาของคนไทยเราเองครับก็คือหนึ่งเราเป็นพวกลูกอีช่างซื้อครับเห็นอะไรก็อยากจะซื้ออยากจะได้ไปหมดเลยนะครับและไอ้ของเดิมครับเราก็ไม่เก็บทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านมาสัก2ปี3ปี4ปีพวกนี้ครับมั่นใจได้เลยครับบ้านเนี่ยจะรกนะครับเต็มไปด้วยของที่มันไม่จำเป็นต่างๆเป็นจำนวนมากครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่แนะนำครับก็คือไปเก็บทิ้งซะบ้างนะครับอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับเช่นแมกกาซีนเก่าๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกของใช้ต่างๆเช่นรีโมทตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องของอุปกรณ์อะไรไปแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเรื่องของการทิ้งของนะครับลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับที่เคยทำคลิปไว้นะครับว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราต้องการจะทำให้บ้านเราครับไม่ว่าจะเป็นห้องครัวนะครับหรือว่าห้องรับแขกเองให้มันดูโล่งขึ้นสะอาดขึ้นครับอะไรบ้างครับที่เราควรจะเลือกทิ้งนะครับเดี๋ยววิปะลิงก์ไว้ให้นะครับลองไปดูคลิปนั้นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนคนไหนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะby วิในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่มีไอเดียอะไรดีๆนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างครับที่เราสามารถจะใช้งบไม่มากนะครับแล้วก็สามารถจะตกแต่งห้องเราบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นห้องไหนก็ตามนะครับให้มันดูใหม่ดูสวยงามขึ้นมาได้ก็เอามาแชร์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้มีไอเดียอะไรเพิ่มเติมกันแล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ